คือคนอาจจะสงสัยเยอะว่าทำไมยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยของโดยเฉพาะที่ศรีเทพที่เขาธมรัตน์เนี่ยมันถูกนำออกไปเยอะมากมันไม่มีการป้องกันมันไม่มีการดูแลอะไรเลยหรือ แสดงว่าสมัยนั้นคือใครไปขุดก็ได้ใช่ไหมใครไปเอาก็ได้ใช่ไหม
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรม
อืม
ีค่อนข้างน้อยเนาะแล้วก็เมืองโบราณหลายแห่งเนี่ย
อ๋อ อืม
มันถูกบุกรุกเมื่อการเข้าไปอยู่อาศัยเนี่ยเขาก็ ทำไร่ทำนา
ครับ
บางคนเนี่ยก็ไปขุดเจอ
อืม
โบราณวัตถุ
ก็เก็บไป
ก็เก็บแล้วก็
อืม
นำออกไปขายยังชีพซึ่งเราพบบ่อยมากไม่ใช่ศรีเทพที่เดียวนะ
อืม ครับ
เมืองโบราณเกือบทุกแห่งในประเทศไทยจะเป็นอย่างนั้นเรามีบันทึกตั้งแต่ปี 2503 แล้วกระจายมากสุด
อืม อ๋อ
2507 2510 2515 2518 พวกนี้คือกลุ่มนักค้ากลุ่มเดียวนี่แหละ
ครับ โอ้โห
ที่เข้าไปกว้านซื้อจากชาวบ้าน
อ๋ออ๋อคือ
มีฝรั่งอยู่แค่สองคนที่
อ่า
สำคัญในกลุ่มของต่างประเทศเนี่ย
ครับ อืม
เราเริ่มจากพิพิธภัณฑ์ที่มีโบราณวัตถุมากที่สุดเลยนะฮะก็คือนอร์ตันไซมอนเนี่ยมีประติมากรรม
อืม อืม
ที่สำคัญพวกหินทราย
ครับ
ฮะแล้วก็ ชิ้นส่วนของประติมากรรมพวก มือที่แสดงมุทรานี่ครับบริษัทสปริงแอนด์ซัน เป็นบริษัทที่ดักลาสแรดฟอร์ด ทำการค้ากับบริษัทเนี้ยบริษัทนี้เป็นบริษัทประมูลที่ลอนดอน
อืม
ราคาซื้อขายณตอนนั้นเนี่ยก็คือ 210,000 ดอลลาร์ ขายไปเมื่อพ.ศ. 2515 มีอยู่สองส่วนถ้าเราดูภาพขยายส่วนหน้าอก
อืม
จะถูกตัดครึ่งนะฮะขายท่อนบนไปก่อน
อืม
แล้วท่อนล่างเนี่ย พิพิธภัณฑ์จะทำอะไรก็ช่างแต่ภัณฑารักษ์เขาเห็นเขาฉลาด เขารีบซื้อเลยว่าเขาบอกว่ามันต่อกันได้
อ๋อ
พอมาต่อเป็นองค์สูงมากฮะ แทบจะสูงที่สุดเลยมั้งในบรรดาประติมากรรมพระทวา อีกองค์หนึ่งที่นอร์ตันไซมอนเป็นรูปของสุริยเทพ
อืม
อันนี้ก็ แบ่งเป็นสองส่วนก็คือคงจะถ่ายน้ำหนักเวลาขนย้ายนะ
อืม
ก็ตัดออกไปแต่ว่าเมื่อต่อเป็นองค์ก็ได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์อันนี้ขายในราคา 175,000 แต่ว่า ส่วนล่างก็อีกราคาหนึ่งพอรวมกันแล้วก็ราคาจะสูงกว่าตัว
อ๋อ
พระพุทธรูปองค์กี้
คือขายทีละส่วนอืม
ใช่ครับ Spink and Son เนี่ยเขามีเทคนิคเนี่ยครับเวลาขายเขาจะแยกส่วนขายเศียรไว้ก่อนบอกว่าฉันมีตัวนะฉันมีแขนนะฉันมีอะไรก็จะค่อยเพิ่ม
อ๋อค่อยๆปล่อยทีละชิ้น
ขายครับอันนั้นคือเป็นการอัพราคา
อ๋อ โอ้โห
ของการค้าที่ฮอนโนลูลู Museum Art เนี่ยฮะ ก็มีประติมากรรมของศรีเทพอยู่มันมีบันทึกการซื้อขายว่าบริษัท Spink and Son เนี่ย ได้ พิมพ์โฆษณา
อืม
ใน วารสาร การซื้อขายของเขา
อืม
ว่ามีเศียรแต่ว่าปีที่พิมพ์น่ะปี 1972 คือ 2515 เนี่ยไม่ได้พิมพ์มือ ที่ถือจากถือ กระบองเนี่ยอยู่ด้วยเพราะนั้น
ครับ
ฮอนโนลูลูที่ซื้อไปในช่วงแรกๆเนี่ย จะซื้อไปแต่เฉพาะเศียรเป็นไปได้ไหมว่า Spring and Sons เนี่ย จะขายไปทีละส่วนทีละส่วน
เป็นเทคนิคของเขาโอเค
ครับ ใช่ครับเป็นเทคนิคในการขายเพื่อจะเพิ่มราคา
การขาย ครับครับ
จากโบราณวัตถุของศรีเทพ
อืม
ถ้าเราได้หลักฐานโบราณวัตถุกลับคืนมาเนี่ย
ครับ
เราจะสร้างเรื่องราวเรื่องเล่าของศรีเทพเนี่ย
อืม
ได้ชัดเจนกว่าในปัจจุบัน